คณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ยเขา ได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 25 นะครับ ในข้อ 25 คณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ย เป็นใครมีคณะอะไรบ้างนะครับ ในข้อ 25 ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าในการจัดซื้อจัดจ้าง พศ 2560 ข้อ 25 ในการดำเนินการซื้อหรือจ้างแต่ละครั้งเนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างขึ้น เพื่อปฏิบัติการตามระเบียบนี้ พร้อมกับกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วแต่กรณี ทีนี้คณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ยก็มี ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ1ก็คือคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บ2คณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคา วงเล็บ3คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก วงเล็บ4คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง และวงเล็บ5คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ มี5คณะนะครับคุณผู้ชมคณะกรรมการซื้อหรือจ้างทีนี้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยอาจจะงงนะครับว่าเป็นแค่คนตรวจรับพัสดุทำไมถึง เป็นมาอยู่ในคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับเนื่องจากว่าระเบียบกำหนดเอาไว้นะครับว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยก็ถือเป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับการซื้อหรือจ้างด้วยนะครับ